จุงกะ <laughs> จะเทินเลย โอ้ถ่ายไม่ทันหรอกครับรถเร็วโพดอ่ะมาดูฝั่งนู้นดีกว่า อ่ะ มามุมนี้พี่น้อง มาเลยเอาเลยแหละ มาต้องรีรอ <laughs> อยู่เมืองลิงวันนี้ เอาฝั่งไหนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาดวงอาทิตย์กันนะ เอาฝั่งนี้ดีกว่า อืมคุณคุณไหมพี่น้องคันนี้ รอคิวกันบ่ ยังไงเราจะกินข้าว โอ้ผมไม่ใช่ผมมาถึงเขาจะกินข้าววันนี้ ไปแล้ว อยู่กับทรัพย์เจริญเหมือนเดิมครับ วันนี้ แต่ว่ามีรถหล่อมา เอายังไง กินข้าวก่อนมั้งเนี่ย อ่ะน่าจะกินข้าวกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ ปันเดชนะผมไม่มีที่บัง เปิดตัวด้วย เสียยอดครับ <laughs> เจ โอ เจ็ด อี เราไม่ได้มาถ่ายกันนานเลยนะ หน้านี้ก็ ชาวบ้านก็จอดแล้วครับ มีแค่งานวิ่งถนนแค่นั้นแหละ เอ้า มีอะไรเด็ดๆให้ดูไหม กับบรรยากาศร้อนๆ เป็นทางดินครับ ยังไม่หอเนาะพวกเขาสายหอเหนือต้องถนนลาดยางครับ ออกจากตรงนี้ก็ ประมาณสองร้อยเมตร ไปถึงลาดยางครับ เสียกุ้งก็มาครับ ชินจัง นี่ก็รถรอครับเสียเก่งเดก้า ผมจะไปฝั่งไหนดี แต่หาข้าวร่มดีกว่ามั้ง แอบรอมาตอนนี้สามคันแล้วครับแอบรอ เห็นคร่าวๆว่า พระเอกจะมานะ ไม่ <laughs> รู้จะมาตอนไหน ชินจังก็มาครับแต่ไม่ได้ใส่ผ้าใบนั่นใส่แค่ข้างหลังตรงกลางกับข้างหน้าออก ของเสียเก่งนี่จัดเต็มครับ ทั้งสามช่วงเลย นี่แกใส่ปลายเฟดมาอย่างนี้แกใส่ปลายเปรสมาอย่าง หรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูชินจังพี่น้อง อู้ ยังคงความเบ็ดนุ่มเหมือนเดิมครับคันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ สองร้อยสิบแรงม้า ฮีโน่ รถหล่อจอมพระพี่น้องณตอนนี้ประจำการสามคันแล้ว เดี๋ยวจะมีมาอีกคันหนึ่งครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจะช่วงไหนห้าโมงหรือเปล่า ต่อกับรถเสียเก่งครับผม พอเพิ่มทรัพย์ นี่ครับ แอบรอส่งเข้าประกวดพี่น้อง บังฝุ่นนี้จัดเต็มเหมือนเดิมครับ สองเมตรเจ็ดสองเมตรแปดมั้งหรือว่าสาม นี่ยังไม่ได้ใส่ปลายยังไม่ได้วนหรอมั้ง ยังเป็นเสียงนิ่มๆอยู่เลยครับ หกเคสอีหนึ่งครับคันนี้ร้อยเก้าห้า อิสุเดก้า หล่อมาก โอ้ โห ค่อนข้างที่จะ <laughs> มีความหวาดเสียวอยู่นิดนึง ประมาณนี้ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะไปอีกมุมหนึ่งครับ ต่อเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่นี่ สมกับทีมงานนะครับมาที่ไรล้นกล่อง เดก้า อู้แดดร้อนร้อน ติดป่าแล้วครับ อือควรจะไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้มันจะ ดวงอาทิตย์มันเนี่ยยังอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งขวาครับ โอ้ ร้อนร้อนจัด วันนี้รถดำมาเยอะครับ ทีมรถรอก็มา ออกไปแล้วสองคันครับสามสี่ ตรงนี้มีห้าหกเจ็ด แปด ประมาณแปดคันครับณตอนนี้ ช่วงคาบเช้า ดูไปเลยนะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวจะไปดักอยู่หน้าถนนด้วยเดี๋ยวจะทำคลิปออกตัวตรงหน้าถนนครับ มันจะขึ้นเนินพอดีนะตรงนั้น ไม่รู้ว่าจะมีรถท่อดังหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เอาเต็มนะครับ พี่รก โอ้ ล้นล้นพี่น้อง โอ้ทางออกก็ เนินนิดๆแหละพอได้แปรดอยู่ ถ้ามีท่อดัง <laughs> ไปในหัวปลาดุกครับ น่าจะคอมมันเร็ว หก เอ็ม หกสิบ สองร้อยสี่สิบแรง อากาศร้อนจัดนะพี่น้องไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะไหวหรือเปล่านะ เต็มแล้วครับ โอ้โห มีรังมีรัง ประมาณนี้ครับพี่น้อง น่าจะครบบอกคันนี้ครับพี่น้อง เจ็ดแปดคันครับวันนี้ทรัพย์เจริญอำเภอท่าตูม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ